3 ขั้นตอนในการทำความรู้จักกับตัวตนให้ดีขึ้น ขั้นตอนแรกคือเราจำเป็นต้องมีพื้นที่เฉพาะสำหรับการถอยมาดูตัวเอง ขั้นตอนที่ 2 คือเราใช้พื้นที่นั้นในการสังเกตระบบอัตโนมัติของตัวเอง ดูว่าเราทำอะไรเรารู้สึกยังไงคิดอะไร มันมีความทรงจำอะไรปนเข้ามาไหมแล้วก็เราเห็นตัวเองบางอย่าง เราอยากจะเป็นยังไง เมื่อเทียบกับที่เราเห็นตัวเองตอนนั้น สังเกตเห็นความรู้สึกนึกคิด เรารู้ว่าเรากังวล เรารู้ว่าเราหลีกหนีเรารู้ว่าบางทีเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้า เราค่อยๆสังเกตตัวเองมาเรื่อยๆ มันจะมีทั้งส่วนที่เราชอบกับส่วนที่เราไม่ชอบ ซึ่งหลายครั้งเราจะเจอสิ่งที่เราไม่เคยชอบเกี่ยวกับตัวเอง พอเราเจอสิ่งที่เราไม่เคยชอบเราก็ไม่เคยอยากยุ่งกับมัน แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาเป็นเวอร์ชันใหม่ ไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ต้องหยิบมาดู หยิบมาทำความรู้จัก แล้วเราจะค่อยๆเปลี่ยนมันยังไงก็คือเราอยากทำแบบไหนนะครับในเชิงการแสดงออก เราอยากจะรู้สึกยังไง อยากจะคิดและมองแบบไหน นี่คือตัวที่จะเป็นเป้าหมายในการพัฒนาตัวตนของเราให้เป็นอย่างที่เราอยากเป็นมากขึ้น และทำให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะใช้ชีวิตยังไง หนึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยคือการฝึกตั้งคำถามในการพัฒนานะครับแล้วตัวตนของเราก็เลยไม่ได้นิ่งนะครับ เราเห็นแล้วเราก็อยากจะทำให้ดีขึ้น เราเห็นแล้วอยากจะทำให้ดีขึ้น ตัวเราที่ดีขึ้นกว่าเดิม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ให้เวลากับตัวเองนะครับ แล้วก็ให้เวลาทั้งชีวิตในการทำ
ขอขอบคุณ